ความเจ็บปวดเล็กๆ วันรุ่งขึ้น ท้องฟ้าสีครามแผ่ขยายอยู่เหนือศีรษะ ภายในเมืองมีผู้คนเดินกันขวักไขว่ คู่รักเยอะจัง ก็มันใกล้ถึงวันแห่งความรักแล้วนี่เนาะ คู่รักที่เอาตัวซบกัน ดูท่าทางมีความสุขมาก มอบของขวัญให้กัน บอกความในใจกันงั้นหรอ จู่ๆ ภาพของคุณคีธก็ผุดขึ้นมาในหัว แต่ว่า คุณคีธเขามาเพราะเรื่องราชกิจ คงไม่มีเวลามาเดินเที่ยวหรอก ฉันบอกตัวเองอยู่เช่นนั้น พลางมุ่งหน้าไปยังสวนพฤกษศาสตร์ที่คุณคีธไปดูงานอยู่ พวกเราต่างมีแผนของตัวเองในช่วงเช้า จึงนัดกันไว้ว่าจะรับประทานอาหารเที่ยงด้วยกัน ทางเราเองก็ตั้งเป้าอยากจะให้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้คนสนใจมากันได้ในระดับนี้ที่อาณาจักรของเราด้วย คุณคีธเดินออกมาจากสวนพฤกษศาสตร์ พร้อมกับรัฐมนตรีของวิลาทินกับคนรับผิดชอบพิธี จะติดขัดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะ ฉันแอบมองคุณคีธโดยรอจังหวะให้เขาคุยกับเหล่ารัฐมนตรีให้เสร็จก่อน จึงจะส่งเสียงทัก แต่ทันใดนั้น เจ้าชายคีธนี่ หล่อจัง มีหญิงสาวที่เดินผ่านมาทักขึ้น จากนั้นก็มีคนมากมายมารุมล้อมคุณคีธ ทำยังไงดี คุณคีธดูสถานการณ์อยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินอย่างองอาจฝ่าฝูงชนเหล่านั้นตรงมาทางฉัน ขอโทษที่ช้าไปหน่อยนะ ฉันจองร้านเอาไว้แล้ว อยู่ทางนี้ อะ ค่ะ คุณคีธเมินสายตาร้อนแรงของเหล่าหญิงสาว แล้วจับแขนของฉัน ฉันจ้องมองแผ่นหลังของคุณคีธที่เดินนำไป ทันใดนั้นก็รู้สึกได้ถึงเสียงหัวใจที่เต้นดัง ที่ที่คุณคีธพาฉันมาก็คือร้านอาหารชื่อดังของวิลาทิน บนซุปสีสันงดงามประดับด้วยดอกไม้ที่สามารถรับประทานได้ แค่มองเฉยๆก็เพลิดเพลินแล้ว อร่อยมากเลยค่ะ งั้นเหรอ คิดแล้วล่ะว่าเธอน่าจะชอบ ทั้งๆที่ตัวเองยุ่งมากๆ แต่ก็ยังคงนึกถึงฉันอยู่ตลอด ฉันเลยอดไม่ได้ที่จะอมยิ้ม ขอบคุณมากนะคะ กับขอโทษนะคะ คุณคีธยุ่งอยู่แท้ๆ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่เป็นไรหรอก เวลามาร้านนี้ฉันเองก็รู้สึกว่าสงบดีเหมือนกัน คุณคีธมองไปรอบๆร้านที่จัดแต่งอย่างสวยงามด้วยความชื่นชม ดูงานเป็นยังไงบ้างคะ มีประโยชน์มาก วันแห่งความรักมีผลต่อเศรษฐกิจอย่างมหาศาลเลยล่ะ คุณคีธวางช้อนลงเงียบๆ แล้วมีสีหน้าคร่ำเครียด
俺は愛の日の贈り物として宝石を推奨したいと考えている。
ฉันว่าจะผลักดันให้คนให้อัญมณีเป็นของขวัญในวันแห่งความรักน่ะ
手が届きやすいチョコレートや花と比べ、宝石は敬遠されがちだ。
ตอนนี้ผู้คนมักจะเลือกให้เป็นช็อกโกแลตหรือดอกไม้ที่หาได้ง่ายกว่า นั่นสินะ ก็อัญมณีน่ะ ราคาสูง ถ้าจะให้เป็นของขวัญก็ต้องตัดสินใจให้ดี
民が愛の日に宝石をもっと身近なものとして扱うようになれば、商機も増えるだろう。
ถ้าคนในอาณาจักรเห็นว่าการให้อัญมณีในวันแห่งความรักไม่ใช่เรื่องไกลตัว โอกาสทางธุรกิจก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ออก ที่เป็นอาณาจักรของคุณคีธแม้จะสงบสุขดี แต่เมื่อเทียบกับอาณาจักรอื่นแล้ว ผลิตอัญมณีได้น้อย และกำลังอยู่ในช่วงการพัฒนาทางเศรษฐกิจ คุณคีธ แววตาของคุณคีธที่นึกถึงอาณาจักรของตัวเองดูจะโศกเศร้า ในอกของฉันก็รู้สึกทรมานตามไปด้วย แต่ทว่า
それにまあ、せっかくの時期だ。お前とビラスティンの花を見るのもいいだろうと思ってな。
จะว่าไปแล้ว นี่ก็โอกาสเหมาะพอดี ฉันอยากไปดูดอกไม้ของวิลาทินกับเธออยู่เหมือนกัน ดีใจจัง
なんだ、俺と一緒では不満か？
อะไรล่ะ ไปกับฉันไม่พอใจหรือไง เปล่าค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันยกมือขึ้นทาบอก สัมผัสกับความอบอุ่นที่ก่อตัวขึ้นมา แล้วจ้องมองคุณคีธ มันต้องแบบนี้สิ คุณคีธส่งรอยยิ้มจางๆมาให้ แต่ฉันสัมผัสได้ถึงความเหนื่อยล้าอยู่ในนั้น แต่จะไม่เป็นไรหรอ แค่นี้ก็ยุ่งแทบแย่แล้วนี่นา งั้นจะไปด้วยกันไหม เสียงนั้นทำให้ฉันหันไปมองที่โต๊ะข้างๆ ไปสิ วันแห่งความรักเลยนี่นา ทั้งสองคนยิ้มให้กันและกัน ไปด้วยกัน ในวันแห่งความรัก ฉันเผลอจ้องมองทั้งสองคน ทันใดนั้น คุณคีธก็กล่าวขึ้น วันแห่งความรักเหรอ พอเสร็จพิธีแล้วเธอมีอะไรต้องทำหรือเปล่า คำถามปุ๊บปั๊บทำให้ใจเต้นผิดจังหวะ ก็ไม่มีหรอกค่ะ คุณคีธล่ะคะ ฉันถามกลับไปด้วยความคาดหวัง ตอนกลางคืนมีงานเลี้ยงสานสัมพันธ์กับทางเจ้าภาพน่ะ งั้นเหรอคะ ที่คิดว่าอยากจะใช้เวลาด้วยกันเนี่ย มีแต่จะทำให้คุณคีธยิ่งลำบากใจสินะ ฉันยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม เพื่อหวังจะลบล้างความเจ็บปวดน้อยๆในใจ